นะครับ หนูอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะตั้งแต่เดือนเกิดมาหนูไม่สบายยาวจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ช่วงเข้าพรรษาในทุกๆปีจะงดเนื้อสัตว์ ค่ะเพื่ออุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรและลดกรรมให้น้อยลงนะคะ ปีนี้หนูมีความเบื่อหน่ายชีวิตอยากจะลองโกนหัวเพื่อบวชชีดูค่ะ นะคะ อายุสี่สิบเจ็ด ก็ลองดูก็ได้วัดที่เขารับบวชชีแต่วัดนี้ไม่รับนะคะ วัดก็บวชชีคนก็ลองดูคุณก็เหมือนกับวัดตรงนี้แหละแต่คุณจะอิสระคุณจะลดลงคุณจะอยู่ในกฎเกณฑ์ของอันนี้มากขึ้น บวชได้บวชสักเดือนสองเดือนบวชได้ไม่มีปัญหาครับ ลองเพื่อประสบการณ์ ได้ครับคุณนึกว่าบวชแล้วจะสงบ อาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ แต่ถ้าคุณเนี่ยมาถือศีลอย่างเงี้ยว่างก็มาอะไรก็มาเนี่ย ก็ได้ทั้งนั้นแหละครับคือมันมีเลือกให้คุณ วิธีการแบบอิสระให้คุณเลือกลองแต่คุณจะต้องเอากุศลให้มากกว่าอกุศล คุณลองอะไรก็ตามมีความคิดที่มีมีความรู้ขึ้นมาเอากุศลเก็บไว้ให้มากและมันจะต่อยอด นะครับอาตมาอ่านพระไตรปิฎกในกุศลทั้งนั้น สามารถหยิบมาต่อยอดได้ง่ายเลย มันมันอยู่เหนือโลกแล้วอะ อยู่เหนือสังคมแล้ว นะครับไอ้เรื่องนี้ไม่รู้เออยังไม่เคยทำยังไม่เคยลองยังไม่รู้รู้จากพระไตรปิฎกนะเพราะเป็นกุศลทั้งนั้น อาตมาถึงบอกโยมไปซื้อแล้วคนละเล่มถ้าสายปฏิบัติ คุณอย่ามองทางโลกและหากุศลอกุศลคุณแยกเหนื่อยครับ เพราะมันไม่เที่ยง มันไม่แน่นอน มันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นะครับ โกนหัวทางโลกเลยค่ะการบวชชีที่ คือจุดที่จะทำให้เรามีศีลบริสุทธิ์และปฏิบัติกรรมฐานนี่คือความ mindset ของคุณมองมองดีไง แต่ชีก็คือชีนะครับ คนก็คือคน ชีนี่คือดีอยู่แล้วคือศีล เป็นเป็นเป็นอะไร เป็นเป็นความหวังสูงสุดเนี่ยแต่มาอยู่กับคนเนี่ย นะครับ วัดอัมพวันนะคุณป้ายเก่ายังอยู่นะครับตรงโรงครัวตอนนี้รื้อไปแล้ว สำนักปฏิบัติธรรมแม่ชีไทยนะ วัดอัมพวันเนี่ยหลวงพ่อเปิดใหม่ๆแล้วก็หอหอฉันเนี่ยข้างใต้เป็น สำนักอภิธรรม หลวงพ่อศึกษาหมดนะครับ